Underground Complex ด่านของ Stranger Things เฮ้ย โอ้โห แล้วกูไม่ได้เล่นนานด้วยผมเอา perk อะไรมาเนี่ย เอาตีของตกมาทำไมก่อน ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับตัว Nemesis กับผมเอง ROCKERGAMERZz เฮ้ย กล่องพยาบาล บาลาแลนดิ้ง โอ้โห เหลือจะเชื่อ เฮ้ย ไอ้นี่มันตึงว่ะ มันตึงว่ะ กูต่อยก่อนเลยให้ของมันร่วงหล่น ให้ของมันร่วงหล่น ไม่ต้องใช้ ไอ้ของพันเนี้ย ไล่ล่า นี่ไง แล้วผมตีแบบบลูทูธ เฮ้ย เอ้า มันไม่กลับมาว่ะ มันวิ่งตรงวิ่งยาว เฮ้ย เอ้า มันล็อก <laughs> มันล็อกกำแพง เอ้า ไอ้นี่อะไรเนี่ย ไม่มีเสาขาว เสาขาวอยู่ไกลเกิน อะไรเนี่ย โอ้ ไม่ทัน ไม่เป็นไร เอ๊ะ เมื่อกี้ผมจำได้ว่ามันมีคนอยู่แถวนี้นะ อ้าว ซอมบี้ยกมือ ซอมบี้เราแบบยกมือแล้ว มันต้องอยู่แถวนี้หรือเปล่า นั่น แล้วผมเจอคนอยู่ชั้นสองไง หวัดดีจ้า นี่ไหนต่อยเลย นี่ไง ขั้นสองแล้ว วิ่งไปไหน พังไม้ตึงๆ นี่พังไม้อีกรอบนึง ทำไมมันไม่โดนตัวคนเลยวะ อะไร จะทำอะไรผมครับ คุณผู้หญิง เมื่อกี้ผมทำไมได้ยินเสียงคนกระโดดวะ เฮ้ย ติดซอมบี้ ทำไมผมได้ยินเสียงคนกระโดดอะไรวะ อ้าว แล้วผมเจอไง มันวางของเลยวะ นี่ไงแล้วผมเจอแล้วผมเจอ นี่ไงลิงเกอร์เทค ตึงๆ แจกจ่ายความเจ็บปวดและรวดร้าว นี่ลิงเกอร์เทคอีกรอบหนึ่งครับ ตึงโพดลิงเกอร์เทค เฮ้ย เฮ้ย ลิงเกอร์เทคไม่ได้ ก็ซัดไปเลยละกันแค่นั้น มันไม่ได้ยากอะไร หรือเปล่า ลิงเกอร์เทคไม่ได้ก็ฟาดฟาดฟันไม่ใช่ฟาดฟันสิ ตันหน้าไปเลยครับ ลากมาตรงนี้เพื่อใช้เสาขาวนะ โอเค ผมรู้สึกแบบว่า มันมืดมาก เกมมันมืดแบบมืดมืดเลยครับ กระทืบซ้ำ คือมันใช้ฟิลเตอร์ไม่ได้นะตอนนี้ที่ทุกคนเห็นมันสว่างเพราะว่าผมปรับใน โอ บี เอส นะ คือไม่ได้ใช้ Action ในการอัดคลิปนะคลิปนี้ เพราะว่า Action มันปรับแสงในโปรแกรมไม่ได้เลยไง มันต้องไปใส่ในโปรแกรมตัดต่อ ซึ่งผมขี้เกียจนั่งหา <laughs> ต่อยเลย เอ๊ะทำไมผมไม่ใช้โซ่วะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงใครไอ กระดอกกระแดก คอกแคกคอกแคก แล้วเจอ ไม่โดนเหรอวะเมื่อกี้ เอาจริงดิ เอาจริงๆสิ มันไม่โดนจริงๆเหรอเมื่อกี้ ผมเลยจะเชื่อเลยนะ ว่ามันไม่โดนอะ ไปไหนละ มันจะใช้ balance landing อะไรเนี่ย นี่ไง ผมก็แบบ กลางอากาศไง หมัดตรงกลางอากาศ แขวนตรงนี้ได้ครับ เขาไปปั่นไฟตรงไหนกันนะ เอ เฮ้ย ใครไอ อ้าวทางตัน ทางตันเฉย เอ้า เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกินไปละ เกินไปละ มันจะเกินไปละ สองเครื่องหน่อๆ ผมหาใครไม่เจอเลยอะตอนเนี้ย แล้วผมเจอรอยเท้าโอเค โอเคโอเคเห็นทุกคนครับเห็นทุกตำแหน่ง ทุกตำแหน่งทุกคนละ เฮ้ย ไม่โดน เดินกลับเลยแบบนี้ โอเคมีคนมา มีคนมาช่วยครับ มีคนมาช่วย นี่ไง อุ้ยซอมบี้ไม่ช่วยอะไรเลย โอเคขั้นสามละเหมือนหนวดมันจะยาวขึ้นป่ะที่มันอัพแพดมาใหม่ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เหมือนตัว Nemesis มันจะ แขนมันจะยาวขึ้นป่ะไม่ใช่แขนสิมันต้องเป็นหนวด แล้วผมเจอไง ผมรู้มันมีรอยเท้าไง รอยเท้ามันแบบ มันมันชัดไงรอยเท้ามันชัดไง แขวนทีละคนสองคน อ้อมันฝั่งนี้เหรอ เหมือนฝั่งนู้นก็มีคนหรือเปล่า โอ้ยตรงนี้เครื่องได้เยอะ ขอกระทืบหน่อย ใครมันวิ่งไปแล้วเนี่ย โอ้ยไอเดวิดคิง วิ่งไปแบบห้าวหาญจัดๆกระโดดเลย เดวิดนี่ใช้ไอ้นี่ปะเนี่ย ใช้ balance หรือเปล่า แล้ว balance จริงไง รอยเท้าใครเอ่ยตรงนี้ นั่นแล้วโดน ซอมบี้ทำงานดีจัดแค่นั้นแหละ ซอมบี้มันก็เชื่อฟังผม แล้วทางเข้ามันอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหลเกม ผมจะเอาเสาขาวไม่รู้มันแขวนไปยังแขวนไปแล้วด้วย รอยเท้าใครเอ่ยตรงนี้ รอยเท้าของเฟิงหมินครับ โอเค โอเครู้เรื่องรู้ราว แบบเซอร์ไพรส์ไงจังหวะเซอร์ไพรส์ เสาขาวไม่มีอีกแล้ว แล้วตายเลยแค่นั้น และผมต่อยหมัดตรง ได้เอาเอาเอาได้ได้ได้ เอาได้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  แทงมาแทงมาเลยแทงมาเลย โอ้ซอมบี้มันเดินไปก่อนนะทำไมซอมบี้ไม่หยุดนิ่งวะ ไอ้นี่มันชักห้าวไงทุกคน มัน ก็ห้าวเกินมันห้าวเหรอเอะอาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอสิ คือมันมันเก่งแทงหลังแล้วมันเก่งไง ถอยถอยถอยพี่ไม่ชอบเข้าใจป่ะ มาเดินติดอะไรพี่เนี่ย พี่ไม่ค่อยโอเค แล้วตอนนี้เหมือนจะเจ็บหมดทุกคนเลยนะครับ เครื่องนี้ก็ได้เยอะจัด อ๋อ ยังไม่ลงมาอีกเหรอ แล้วอยู่สองคนเลย ฮิว ว่างั้น เอ้ยโอ้โหไม่ถึง เอาไปฝั่งนู้นไอ้นี่ก็ลงมาฝั่งนี้ แล้วก็ติดอันนี้ไปก่อนให้มันไอกระดอกกระแดก คอกแคกคอกแคกไปก่อน วิ่งหนี แตกกระเจิง และผมกลับมา moonwalk มาตีไง ซอมบี้เรียบร้อยซอมบี้เก่งเกิน ผมจำได้ว่า ไอ้เจ้านั่นไอ้หมอนั่นมันวิ่งมาแถวนี้ อีกาตรงนี้บินครับผมแสดงว่าต้องวิ่งมาแถวนี้ป่ะ แล้วด่านนี้มันทึบไง อ๋อหอ
Five minutes later.
นั่น หลุมอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า เฮ้ยอ่ะ ดีนะมันไม่เจอหลุมอะ ถ้ามันเจอแย่แน่ๆ ต่อยเลย อุ้ยหนวดมันยาวมากเลยนะทุกคน โอเค ประมาณนี้สำหรับเจ้า Nemesis นะครับ มาเล่นให้ดูเพียงแค่นี้แล้วกันนะ ไม่ได้อัดคลิป ไม่ได้ลงคลิปมานาน ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าจ้า